ชูครับโอ้โหลงมาจังหวะนี้ครับ
Run.
ลงสับไปหนึ่งศพสองศพครับผม เอ้ยเอ้ยเอาไปละเอาไปละอุ้ย ไอ้เจ้าหัวห้องไอ้เจ้าหัวห้องโอ้โห ไอ้สัตว์รอดได้ไงวะ เกม PB เช่นเคยนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าการที่จะทำให้คนหนึ่งคนหัวร้อนเนี่ยมันมีกี่วิธีครับจากที่ผมดูจากชื่อห้องแล้วเนี่ยผมว่ามันก็พอจะมีวิธีอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปเล่นห้องนี้ดูหน่อยนะฮะ โอ้โหฝั่งเราโดนนำไปถึง2-0แล้วครับผมตัวนี้ต้องพูดเสียงเบานิดนึงนะครับพอดีว่าตี 2นะ <laughs> ตอนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีตัวหนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไม่ทันละจะวิ่งไปหล่อยก็ไม่น่าจะทันนะ ดูแล้วบีน่าจะเข้าแล้ว นะ
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
อุ้ยโอ้โหไปแล้วสอง
Are you recording? Are you recording?
อุ้ยอุ้ยเพียบเลยเพียบเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสามแยกครับสามแยกครับ ใจเย็นๆเพื่อนอย่าเพิ่งไปตายนะเว้ย เราต้องการนาย เอ้ยโอ้ยเมื่อกี้กด F ด้วยกับพลาดนะผม จับไปแล้วหนึ่งศพมาด้วยมีด ไอสัตว์มัวแต่พิมพ์ครับผมเดี๋ยวขอตั้งใจเล่นก่อนนะ เพิ่งเหล่าไปได้ตัวเดียวเองนะท่านผู้ชม เฮ้ยมันยังไม่แบบว่าเฉิดฉายเท่าไหร่นะผม มาแล้วมาแล้ว อุ้ยหนึ่งศพครับ ถ้าเราเก็บโอ้โหตัวบ้านเล่นฝั่งนู้นเอาเรื่องมาก น่าจะทางยาวแน่เลย เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อน เพื่อนแทนเอเพื่อน ชิบหายแล้ว โอ้ my god ยาวครับ ต้องเก็บยาวก่อนนะยาวสองตัวเลยเมื่อกี้ผมเห็นนะ มียาวอีกตัวครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ลงไปเอาไม่ได้จริงครับผม เอโอ้ยยิงไม่โดน ไม่มึงก็กูได้แหละสักคนต้องตาย อุ้ยเหลือบาเล่อีกตัวนึงครับ นี่สรุปคือกูมาทำคลิปเกรียนมีดใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้จะใช้มีดฆ่าไปตัวเดียวครับผม
Bomb has been planted.
สวัสดีครับท่านผู้ชมกูแล้วครับผมจังหวะนี้ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับผมเอ้ย
Bomb defused.
yes คือถ้าผมเก็บทางยาวได้นะผมจะสามารถวิ่งไปหล่อยแบบว่าในเกิดได้เกือบหมดเลยนะ ผมต้องลองก่อน อุ้ยโอ้โหเกือบแตก ดันไม่ได้ครับทางยาวคือแม่งโคตรเยอะเลยฮะ โอ้โหดึงศพครับ อ้าววิ่งเก็บบาร์ไปฮะตัวนั้น โผล่มา เอ้ยสวยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนส่งอ้วนออกไปเช็คก่อนมีครับผม จังหวะนี้ อาจจะบะฮึบเอ้ยเอ้ย โอ้โหโดนไปหนึ่งทีครับเพื่อนย่า
Nope.
โอ้ my god ไอ้เชี่ยหัวห้องบอกว่าไม่ใช่นะครับไอตัวที่เล่าเหล่าไปตัวแรกอะหัวห้องนะครับผม แต่ว่าเหมือนเขาจะไม่ได้พิมพ์อะไรบอกกับเรานะครับก็น่าจะไม่มีอะไรละ
All right, let's move out.
โอ้อยากดันยาวอะแต่ว่าไม่ได้จริงครับยาวเขาดันมาเยอะมากนะ คือถ้าโผล่ยาวออกไปตายแน่นอนนะฮะโอ้ยดึงศพแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้โห2 คิว เฮ้ยไปไปไปถ้ายาวไม่มีแล้วผมจะดันไปหน่อยนะ โอ้โหไอ้เหี้ยไม่มีก็เหี้ยแล้วนะครับอุ้ย ไม่ได้เข้าไปแล้วเหรอ แต่โอ้โหไอเรานึกว่าแบบถอยเข้าเกิดไปแล้วนะผม โอ้ย ต้องแบบว่าจะเอามีดวิ่งดันแล้วผมตัวนี้ อุ้ย เอาไปละเอาไปละ ไอ้เหี้ย เออ ไอ้อ้วนไอ้อ้วน เออ ไปแล้วไปแล้ว เขาน่าจะยังไม่รู้นะว่าผมดันมาแล้วนะ แวบดูเล็กน้อย อุ้ย
Nope.
ไอเราก็นึกว่าไม่เห็นโอ้โหเอ้ย เอ้ยสวยเพื่อนโอ้โห ไอ้เหี้ยเสียดายวะ ผมรู้สึกว่าการเกรียนมีดของเราเนี่ยมันยังไม่ค่อยจะเชิดฉายสักเท่าไหร่นะ เอาไงดีวะกู มันดันไปไม่ได้จริงนะเพราะว่าตัวบาเลตเขาเยอะมากนะ โอ้โหดูว่าทางยาวเคลียร์แล้วนะ ส่งเพื่อนตัวโอ้โห เห็นเพื่อนออกไปแล้วนะเฮ้ย โอ้โหวนมาแล้ว เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เเป็ดมาทำคลิปเกรียนมีดนะครับ ไม่ได้ใช้มีดคิวเลยนะครับผม ทำไงถึงจะเอามีดฆ่าไอตัวที่หนึ่งฝั่งนี้ได้ อ้าวอยู่ขวาโอ้โห เอ้ยอย่าโด แต่ละคนทีมผมนี้แบบว่าสุดจริงๆอะ เอ้ยนึกว่าจะแพ้โอ้โห แบบยิงไปยิงมาจนเหลือ1-1จนได้ครับผม แต่นะผมรู้สึกว่าการเกรียนมีดของเราในเกมนี้นะมันยังไม่ค่อยจะเชิดฉายเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมฮะ รอบนี้เราจะต้องแบบว่าโอ้โห5-2 เราจะแบบว่าเน้นมีดนะครับผมเฮ้ย ไม่เห็นผมบอกว่า หัวห้องมึงรอแป๊บ อุ้ยไปตายอุ้ย เรียบร้อยครับโอ้โหตามเป้าฮะรอบนี้เราหัวห้องได้แล้ว เอ้ยสวยเพื่อนสวยเพื่อน ทำดีทำดี เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอาใหม่ครับท่านผู้ชม เมื่อกี้มุตพิมพ์นะครับตายฮะ เดี๋ยว ชูครับโอ้โหลงมาจังหวะนี้ครับ ลงสับไปหนึ่งศพสองศพครับผม เอ้ยเอ้ยเอาไปละเอาไปละอุ้ย ไอ้เจ้าหัวห้องกูเจ้าหัวห้องโอ้โห ไอ้สัตว์รอดได้ไงวะ ไอ้เจ้ารอดเฉยเลย วางก่อนวางก่อน โอ้ยสวยเพื่อนเอาตัวฟรีด้วยว่ะ ไม่ยืนอยู่ข้างหน้าผมเลยอะ
All right, let's move out.
เดี๋ยวค่อยพิมพ์นะ ว่าถ้าเราบแต่พิมพ์นี่เราน่าจะไม่รอดนะผม เฮ้ยเรามี2ดาวนำอะไม่กลัวครับผม เฮ้ยโดดไปขึ้นติด ปิดระเบิดนี่ว่าลืมไปฮะ ชูแว็บ ที่วางครับที่วางฮะ เอ้ยเอ้ยไม่โดน โอ้โหจังหวะนี้แหละครับจังหวะนี้แหละโอ้โหหน้ากากหลุดครับ อุ้ยโอ้โหคนเยอะ ยี่ถอยก่อน โอ้โห ยังไงล่ะจังหวะนี้ เฮ้ยสวยเพื่อน เฮ้ย ผมว่าผมได้ยินเสียงอะไรแบบเฮ้ย ถ้าได้ยินไม่ผิด ไอ้อ้วนไอ้อ้วนโอ้โห เดี๋ยว ไอ้อ้วน โอ้ตอนนี้บอกเลยครับ เราเฉิดฉายกับมีดแน่นอนนะ โอ้ยเก็บไว้เมื่อกี้กูฟันไปได้ยังไงวะขนาดนั้น อ้าวปะอ้วน เว้ย เจ้ามันดันมาล่างมาครับ โอ้โหจังหวะนี้ โดนได้ไงวะสัตว์ เฮ้ย4วินแล้ววะเดี๋ยวผมต้องพิมพ์ก่อนมีดผมคมไหมครับ เฮ้ยใจเย็นเพื่อนโอ้โหให้เขาเดินกันหน่อย เอาไปละหัวห้องหัวห้อง <laughs> โอ้ยเหี้ย แม่งเป็นหมดมีดไปแล้วเลยว่า โอ้โหหน้ากากหลุดไปนะ ก็ได้อยู่ครับผม เพื่อนช่วยกูที ช่วยกูทีเพื่อน สวย
Red team win.
ไม่ใช่เมื่อกี้คนลกแล้วผม โอ้บิน โอ้ไม่ได้คือแบบมันยังไม่สุดอ่ะผมแบบยังไม่ได้ค่อยพิมพ์อะไรสักเท่าไหร่เลยอ่ะโอ้โดนเตะก่อนนะครับ ผิดหวังอะโอเคครับคือคลิปนี้ผมรู้สึกว่าผมยังเกรียนไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่วะ ทุกคนคิดว่าไงครับผมตามจริงก็จะซื้อไอ้นี่นะครับมีดแทงมาเล่นนะแต่ว่าแคสไม่พอครับเลยต้องเล่นแฟงเบสนะครับแฟงเบสผมเล่นไม่ค่อยเป็นครับจังหวะผมแบบว่ามันไม่ค่อยได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบนะครับถ้าใครชอบคลิปแนวเกรียนๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กันมาเยอะๆนะครับผมผมจะทำ EP ต่อไปอีกเยอะๆนะฮะคราวหน้าก็จะมาแก้ตัวนะกับการเกรียนมีดนะครับผมรู้สึกว่ามันยังไม่สุดนะครับรอบนี้ผมรู้สึกว่ายังเฉยๆอยู่นะ ก่อนจากกันผมก็ฝากนะครับอย่าลืมไปกดไลค์เพจนะครับลิงก์ด้านล่างเลยนะฮะเพื่อติดตามข่าวสารนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนมากครับบ๊ายบาย